จนถึงที่สุดนะคะ ก็ได้ผ่านการสร้างรายได้นะคะ จากกฎ สี่พัน ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาก็นับรวมๆก็ประมาณ สี่ เดือนนะคะ สี่ เดือนไม่เต็มเท่าไหร่นะคะ ชั่วโมงก็เต็มไปตั้งแต่ สาม เดือน สาม อาทิตย์นะคะ แต่ช่วงที่รอให้ระบบนับเสร็จก็ใช้เวลา สี่ เดือนพอดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ ทั้งยูทูบเบอร์ด้วยกันหรือไม่ใช่ยูทูบเบอร์นะคะ ผู้สนับสนุนทุกท่านที่ให้การสนับสนุนตลอดมานะคะ ก็ถือว่านะคะให้นะคะอันดูบันยูอันอันดี้บันยูราจิต thank you so much for welcome to my channel and thank you for support. Today I gonna say thank you to all supporter that I most I complete four thousand watch hour นะคะ จบแล้วนะคะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะก็ตั้งค่าโฆษณาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่าไม่ไม่ช้าไม่นานนะคะ ก็ถือว่าดีมากนะคะ ภายในระยะเวลาสี่เดือนที่โหมทำมาอย่างหนักนะคะ อย่างจริงจังนะคะไลฟ์เกือบทุกวันนะคะ ก็ท่านไหนเห็นก็มาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณอีกรอบนะคะ รู้สึกซาบซึ้งและมีกำลังใจนะคะ คุณเจี๊ยบนะคะ สวัสดีนะคะกำลังใจขอบคุณมากนะคะ ยินดีต้อนรับคุณเจี๊ยบนะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับนะคะ รวมทั้งยูทูบเบอร์ด้วยกันด้วยนะคะ ที่มาสนับสนุนจนสามารถพิชิต สี่พัน ชั่วโมงได้นะคะ สี่พัน ชั่วโมง เวลารับชมสาธารณะนะคะ ที่กดทาง YouTube ตั้งไว้นะคะ ก็ผ่านที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆก็สมัครเป็น partner ตั้งแต่ สามพันสี่ร้อย แล้วนะคะ แต่ว่าก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันเป็น Super Chat เป็นสมัครสมาชิกอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่ายังไม่สมบูรณ์แบบคือยังไม่ได้ช่วงนั้นยังสร้างรายได้จากโฆษณาไม่ได้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณเจี๊ยบนะคะ คุณเจี๊ยบก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเคยเห็นไหมนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสร้างรายได้ครบสมบูรณ์แบบแล้วนะคะ สี่พัน ชั่วโมงครบแล้วนะคะ แล้วก็เปิดโฆษณาได้แล้วนะคะก็มีหลายท่านก็บอกเห็นโฆษณาเข้าในคลิปแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีเพิ่มมาอีกในที่ระบบ บอกมานะคะ จะเพิ่มมาอีกวันที่ สิบสอง พฤษภานะคะ ว่าอย่างนั้น คือมีคงมีโฆษณาอะไรลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอดูอีกว่าวันที่ สิบสอง วันอะไรก็จะเพิ่มโฆษณาตรงไหนอะไรยังไงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านนะคะ Welcome to my channel นะคะ สวัสดีนะคะ คุณปิ่มนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ปิ่มนะนะคะ วันนี้ก็มา Official นะคะ <laughs> Official ก็คือเอ่อมา announcement นะคะ ผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านเรียบร้อยการสร้างรายได้จากยูทูบเบอร์นะคะ สี่พัน ชั่วโมงครบเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณ